จริงเลยเป็นไงล่ะเธอได้ก็ทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอเขาไม่เอาจะไหมล่ะเธอแต่ว่าเธอก็คงไม่ใจ
มาเป็นแฟนกับไอ้สลา ลาคำ
ซอยซอยแล้วพี่น้องละฟังซอย และตอนนี้ให้มาผู้สาวสำน้อยเราเป็นผู้หญิงนั้น
ก็แค่อยากจะดูแลเธอให้ดีที่สุด
แต่งงานกันไหมคะ อยากเป็นภรรยา
คอยบอกเกี่ยวเด้อ บอกเคยเจอผู้
ที่ไปหาคนพ่อโยว่าผู้ไปของมาคนให้อาย นำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไอ้จ๋ามาซอย
เกิดมาเป็นคนผู้ให้บอก
เอ เอ เอว่าเธอน่ะ
สวย ข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอนะมวย ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งาน
ก็ใจของพี่นั้นมีแค่หนูพี่ไม่ได้หลอกนะเพราะใจของพี่นั้นมีหนูพี่มีเป็นร้อยละแต่เรื่องหน้าตาพี่อาจไม่ดีไม่เหมือนอย่างใครเขาแต่ถามถึงเรื่องว่าของหัวใจพี่มีให้น้องไม่เบาใจของพี่ไม่มี
คิดถึงเหลือเกินเมื่อไรที่จะได้เจอเดี๋ยวเข้าไปนั่งเธอเกอแล้วบอกว่าหากระเซ็บที่หูเบาเบาคิดถึงเหลือเกินตอนนี้
เธอไม่ชอบผู้ชายดี
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack เลย Do you wanna live with this man ไม่ได้โคตรลิทำไม
กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับนะ ตอนนี้อยู่ช่องพีจุกจิกครับผมนะ วันนี้เราจะมา ดูรถกันรีวิวรถกันอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งจะมารีวิวรถของ พี่ในทีมงานเดียวกันนะครับนะ ว่าเป็นรถอะไรยังไงนะครับนะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลย ไปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อช่างต้อมครับ
ชื่อช่างต้อม ช่างต้อมนี่เป็นช่างอะไรครับผม
ช่างตัดผมครับ
อ๋อ เป็นช่างตัดผมร้านอยู่แถวไหนยังไงครับ
อยู่แถวกูกูครับอ่าอยู่แถวตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกูกูนะครับ แล้วก็ อ่ามาได้ง่ายมากเลยครับ จากสี่แยกราชภัฏนะครับเลี้ยวซ้ายขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอ่อเลยมาประมาณห้าอ่าครึ่งกิโลนะครับ ก็เจอร้านอยู่ขวามือนะครับ
โอเค วันนี้พี่ต้อมจะพาผมมาดูอะไรบ้างครับ
อ่าจะมาดูรถแนะนำการรักรถนะครับ ก็คือรถ พี ดี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่งนะครับ
ปีไหนอะพี่
ปี สอง พันสิบเก้านะครับ
อ๋อสิบเก้า
ครับผม ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะ
ครับ
ชูเว็บโอ้โห สวยนะพี่ผมว่า สวยมากเลย
ครับผม
ผมอยากรู้ตัวราคารถอ่ะซื้อซื้อแบบใบแดงมาใช่ไหม
ครับผม
ใบแดงมาคือออกรถเนี่ยกี่บาทเบ็ดเสร็จมันกี่บาท
อ่าเบ็ดเสร็จแล้วผมออกอยู่ที่สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าอ๋อแล้วก็
ครับผมแล้วก็ซื้อผัดหกเดือนครับ
ผัดหกเดือน
แล้วก็ครับผม
อันนี้คือมาแต่งข้างนอกหรือว่าได้สภาพนี้
แต่งแต่งข้างนอกครับผม
แต่งข้างนอกนะคือมาคือมาแบบสภาพเดิมๆจะเป็นล้อแม็กอะไรทุกอย่างใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ อันนี้จะเป็นสีแดงสีเดิมเลยนะพี่นะ
อ่าสีเดิมเป็นสีขาวแดงครับ แล้วก็มาทำสีใหม่ครับ
อ๋อ
เป็นสีแดงแก้ว แล้วก็เคลือบคาร์บอนหมดทั้งคันครับ
คาร์บอนหมดทั้งคันนะโอเค
ครับผม เป็นคาร์บอนแท้ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะมาถามอะไรอะไรอะไรแบบง่ายๆเลยชิ้นชิ้นแรกเลยชิวหน้า
ครับผม
ชิวหน้ากี่บาทได้
เอ่อคิวหน้าราคาไม่กี่บาทครับก็ อ่าประมาณอยู่ที่สามสี่ร้อยครับ
สามสี่ร้อยอ๋อซื้อจากร้านไหนยังไง
ครับผม อ่าซื้อจากอ่าร้านอันดามันครับ
อ๋อร้านอันดามัน
ภูเก็ตนะครับ
อ๋อพี่ในทีมงานเหมือนกันนะอันนี้คือจะเป็นรถของในทีมงานพวกเรานะครับนะคือทีมงานตำลึงนะครับเพื่อนๆนะ
ครับผม ใช่ครับ
โอเคชิวผ่านไป อันนี้อ่ะคืออะไรเขาเรียกว่าอะไร
อ่าเป็นงานไทเทครับผมเป็นงานไทเทกระแท้ครับ
แฮนไทเท ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
ก็ มันแต่งนานแล้วครับ ก็ค่อนข้างจะจำไม่
อ๋อจำไม่ได้โอเคโอเคโอเคอันไหนที่เราจำได้นะท่านผู้ชมเราจะบอกไปถ้าจำไม่ได้คือเราจะไม่บอกคือมันเยอะมากนะเพื่อนมันเยอะมากเลยจนแบบลืมราคานะครับคือง่ายๆคือรถคันนี้
<laughs> ครับผม ครับ
แอบเมียแต่ง <laughs> โอเคอันนี้ก็ชุดบนก็จะไล่เป็นน็อตทองใช่ไหม
ครับผมใช่แล้วครับ เป็นน็อตทองทั้งคันครับ
น็อตทองนี่ของราชาน็อตหรือว่าของอะไรครับ
เป็นของราชาน็อตครับ
อ๋อราชาน็อต
ครับผม
ทำจากร้านอันดามันเหมือนกัน
ร้านอันดามันเหมือนกันครับเป็นร้านทีมงานเหมือนกันครับ
อ๋อร้านอันดามัน ร้านทีมงานนะครับอุดหนุนกันไปเพื่อน
ครับผม
นี่ชุดบนก็สวยๆประมาณนี้ก็จะเป็น ปั๊มเดิม
ปั๊มเดิมครับ
ปั๊มเดิมติดรถทั้งซ้ายขวาสวิตช์ก็เดิมนะ
ครับผมเดิมครับ
อ๋อ เดิม เดิมนะครับผมอันนี้อ่ะอันนี้คือเรียกว่าอะไรครับ อันนี้จุดอะไรปอกแฮนเหรอ
จบ บอกแนนครับผม
อ๋อสีทองเหมือนกันนะ
ครับ
ราคานี้จะไม่ทราบ
ครับผม
ราคาจะไม่ทราบผมต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับ
เพราะว่ามันเยอะเกินครับ
มันเยอะเกินนะคนดูนะผมขออภัยด้วยมาชุดล่างกันเลย
ครับผม
ชุดล่างจานเป็นจานของอะไรผม
เยอะเหมือนกันครับ
จานก็ยังไม่ทราบนะครับท่านผู้ชม <laughs> ต้องขอไป
ซื้อมาแบบเยอะมากครับ ซื้อมาแบบเอ่อเยอะมากแต่ใช้เน้นใช้ของดีทั้งหมดครับ
อ๋อในจอของดีนะ
ครับผม
ขออภัยนะคนดูนะคือราคาก็จำไม่ได้นะ <laughs> บูทล้อก็จำไม่ได้นะ
ครับเป็นเลทแท้ครับเป็นเลท
บูท เลทแท้บูทล้อเห็นไหมเพื่อนน่าจะเห็นนะบูทล้อทั้งซ้ายทั้งขวานะ
ครับ
คือนะ รถคันนี้ผมว่าสุดนะในสายตาผมนะถ้าในสายตาคนดูผมอาจจะไม่รู้ แต่ถามว่า สุดกว่านี้ก็ก็ต้องเป็นซุกี้แล้วแหละ <laughs> นะปั๊มก็จะเป็นปั๊มเดิมนะเพื่อนปั๊มเดิมนะติดรถมาเลยขอบนี้จะเป็นขอบของอะไรครับช่าง
ใช่ครับผม เป็นกรอบของ
คอมดาว
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อคอมดาวนี่ อ่าคอมดาวทรงเขาเรียกว่าอะไรทรง A ด้วยทรงอะไร
ตรงเอครับ
ทรง A ทรง A แต่ช่างอะทรงอะไรนี่
<laughs>
<laughs> นะนะก็จะเป็นรอบขอบของดาวทรง A ปีเก่าหรือเปล่าครับ
ตัวเก่าครับหายากแล้วครับตรงนี้
โอ้ตัวเก่าหายากนะ
ครับผม
ทราบไหมผมขอชิ้นเดียวนี่ทราบราคาไหม
โอ้มันแต่ง
ก็ไม่ทราบ
แต่งไปค่อนข้างอย่างราคา พูดง่ายๆว่าเก็บตังค์จากหยบเมียครับ
ยมเมีย ยมเมีย
เออมามาแต่งโดยเฉพาะเลยครับหมดข้าวหมดน้ำมาแต่งเลยครับ
เออ
หมดไปหลายหมื่นอยู่ครับ
คือ คือคือผมดูนะ คอมดาวปีเก่าทรงเอนะ ถ้าใหม่ๆ กิ๊บกิ๊บแบบนี้นะ ห้าหกพันมีแน่นอน นะผมว่านะ
ครับ
แต่ผมไม่รู้ราคานะยางหน้าจะเป็นยางเบอร์อะไรครับช่าง
อ่า
ยางหน้าจะเป็น
สิบเจ็ดอ่าห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดครับ
ห้า ห้าสิบทับร้อย ก็ สิบเจ็ดขอบสิบเจ็ดยางไออาร์ซี
ครับผม ใช่ครับ
ใช่โอเค อันนี้
เป็นคาร์บอน
ครอบใหม่ ครอบใหม่คาร์บอน
ครับผม
คาร์บอน
คาร์บอนหมดเลยครับ
คาร์บอนหมดเลยนะทั้งชิวทั้งหน้าเลยจะเป็นคาร์บอนนะคนดูนะ ราคาทราบไหมคาร์บอน
อ่าทำ
ทั้งคันเลยผมขอทั้งคันเลย
ทั้งคันเลยหมดไป สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
เยโดสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยอ่ะผมซื้อรถได้คันหนึ่งอ่ะคนดูใช่ไหมผมซื้อรถได้คันหนึ่งเลย เออ สุกเกิน มาเราดูเบาะกันเบาะจะเป็นเบาะนี่เบาะเป็นปาดยังไงครับช่าง
อ่าเป็นทรงต่ำครับเป็น
ทรงต่ำ
ใช่ครับ
อืม
ทำจากร้านอันดามัน
อะไร
สี่
อ๋ออาดามัน
เบาะซิ่งภูเก็ตครับ
โอเค
ในทีมงานเหมือนกัน
ในทีมงานนะคือจะเป็นทีมงานเราหมดเลยรถคันนี้จะเป็นผ้าสีน้ำเงิน
ใช่ครับ ครับผมใช่แล้วครับ
ผ้าสีน้ำเงิน ขอบดำ
ครับผม
อันนี้ ราคาเท่าไหร่ได้ปาดมา
อ่าก็อยู่ที่ประมาณพันต้นๆครับ
พันต้นๆคือเราเอาเบาะเดิมไปทำ
ครับผม อ่าเอาซื้อบอกใหม่เลยครับ
อ๋อเบาะใหม่เลยคือเบาะเดิมเราเก็บไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ของเดิมติดจากรถเก็บไว้หมดแล้วก็ใช้ของแต่ง
เก็บไว้ เก็บไว้เผื่อไปว่าเราจะขายรถหรือว่าไงครับ
อ่าไม่ครับเก็บไว้อย่างนั้นแหละเผื่อด
อ๋อีเผื่อไปว่าเบื่อคันนี้นะเบื่อแบบเบาะนี้ก็ใส่เบาะเดิมนะ
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
โอเค
ครับผม
ก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้
อ่า หาบันอ่าบันท้ายครับ
อ๋อบรรท้ายกันตกมาแล้วนะ
ครับผมใช่ครับ
ก็คาร์บอนนะเพื่อนๆคนดูนะก็เป็นคาร์บอนอ้าวผมจะให้ดูนะคาร์บอนนะนี่ตั้งแต่ชุดบนลงมาบ๊อบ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 คาร์บอนมาเลยนะครับคาร์บอนมาเลย
Okay.
นี่คาร์บอนมาเลยนะคนดูอันนี้คืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะปีกมันเหรอด้วย
ปีกข้างครับ
ปีกข้าง
ข้างเป็นคาร์บอนทั้งหมดครับ
อ๋อ คาร์บอนทั้งหมดนะดูที่วางเท้ายังเป็นคาร์บอนละทุกคนดูโอ้โห เออผมไม่อยากจะพูดเลยนะถ้าพูดแล้วพูดไม่ได้เลยเนี่ยมันมันหมดเยอะอ่ะเพื่อนเพื่อนดูสิ คาร์บอนหมดเลย สองหมื่นเก้าอ่ะเบ็ดเสร็จแล้วดูดู ดูอืมยันชั้นในเลยโอ้โหเงากิฟเลยคันนี้ดู คาร์บอนสวยมากนะ นี่ก็คาร์บอนเรารีวิวไปหมดแล้วผมจะรีวิวโช้คต่อโช้คโช้คเท่าไหร่
ครับ โช้คเป็นวาย
วาย เอส เอส
เอส ว าย เอส ครับ
เท่าไหร่
อ่าซื้อมาตอนนั้นราคาค่อนข้างจะสูงเหมือนกันครับ
สูงนะ
ครับผม
ใช่สูงเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพื่อนๆคือมันเป็นตัวท็อปหรือเปล่า
ใช่ครับตัวท็อปสุดครับ
ตัวท็อปใช่นะ อืมตัวท็อปสุดก็จะเป็น อ่ากระบอกนะกระบอกจะเป็นสีทองนะสปริงจะเป็นสีแดงนะทุกคนดูนะ ก็ประมาณนี้ ล้อก็เหมือนกัน ข้างหลังก็จะเป็น ไอ อาร์ ซี เช่นเคยนะ ไอ อาร์ ซี ต้องเข้าผมแล้วแหละผมว่านะ ก็จะเป็นยางหลังก็เบอร์เดิมห้าสิบทับร้อยมือลิงเป็นของอะไรครับมือลิง
อ่ามือลิงนี้เป็นของแท้เหมือนกันครับแต่ผมไม่แน่ใจยี่ห้อครับ
อืมไม่ไหนนี่ยี่ห้อนะครับคนดูอ่านออกก็ช่วยคอมเมนต์มาก็ได้นะครับนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ก็จะเป็นโมกรองก็คาร์บอนนะครับนะคือ คือผมว่าอนาคตนะช่างต้องเก็บสีแข็งสักนิดนึง
ถูกต้องครับเดี๋ยวเก็บแน่นอนครับ
นี่ เก็บแน่นอนนะโอ้โห
ใช่ ครับ
บอกแล้วผมว่าสุด
มันยังไม่สุดครับ
มันยังไม่สุดสำหรับเขาอ่ะคนดูดูสิแต่สำหรับผมมันสุดแล้วนะครับนะมันสุดแล้วผมได้สภาพนี้นะ
ครับผม
ผมนี่ยอมเลยอ่ะเออยอมเลยอยากได้ถ้าคนดูนะโอ้โหนี่มือผมนี่รำแล้วเนี่ยรำแล้วรำแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเราเราเจาะลึกแบบมากเลยฟิล์มเนี่ยฟิล์ม
ฟิล์ม
ต้องเปลี่ยนใหม่แน่นอนไม่ใช่ของเดิม
เปลี่ยนใหม่แน่นอนครับใช่ครับผม
ฟิล์มนี่จะเป็นสีอะไรผมออกเป็นสีฟ้าฟ้านะ
สีฟ้าครับสีฟ้าอ่อนครับ
ราคาร้อยกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับผม
อืม ผมรู้ได้ไงราคาร้อยกว่าบาทเพราะว่าผมไปอยู่ร้านอาดามันบ่อยผมก็เลยรู้นะครับนะ
ใช่ครับ
นะครับก็ฝากร้านพี่ชายผมด้วยร้านอาดามันนะครับนะ
ใช่ครับ
ก็อยู่สี่แยกอ่าวอคอนะของเพื่อนนะ ภาพโดยรวมก็คือจะประมาณนี้ผมต้องขออภัยและขอโทษด้วยที่ไม่บอกราคานะครับนะ
Okay.
คือบอกบอกแบบแบบว่าส่วนน้อยที่บอกราคานะผมต้องขอโทษด้วยนะครับคือ ทุกคนต้องเข้าใจว่าถ้าเราแต่งรถเยอะๆหนึ่งมันจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง ใช่ไหมใช่นะครับคือเราจำไม่ได้นะครับอ่าสมมติว่าคนดูแต่งเนี่ยแต่งแบบเยอะที่สุดแล้วแล้วก็มีคนมาถามว่าไอ้นี้เท่าไหร่เราเท่าไหร่เท่าไหร่เราจำไม่ได้ เพราะ เราหยกเมียแต่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะช่างต้อมนะ
ครับผมครับได้แล้วครับ
โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนนะ ก็สวยนะ สุดนะ สวยสุด สุดท้ายเลย
สวย
สุดท้ายเลย ท่อเดิมปะ
ท่อเดิมครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักอ่าเดือนกว่าๆนิดๆไอ้พอพ้นช่วงโควิดสักหน่อยก็ไปไล่เม็ดเพิ่มแล้วก็ผ่าท่อเพิ่มครับเปลี่ยนท่อใหม่หมดครับ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้คือชุดข้างจะเป็นเดิมเดิม
ใช่ครับ
อ๋อ เดิมเดิมท่อเดิมเดิมนะ
ใช่ครับ
อ่าดู
ตอนนี้ช่วงโควิดครับ
ดู ดูเพื่อน โควิดเพื่อนๆเป็นเหตุ สังเกตไม่ได้เลยตอนนี้ <laughs>
<laughs>
ผมขอฟังเสียงได้ปะ
อ่าได้ครับผม
ฟังเสียงได้ปะอะไร มา เดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงกัน บับบับหน่อย โอเค ขอบคุณครับช่างต้อม
ครับผม
ก็เสียงก็จะเบานะเพื่อนนะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินไม่อะไรนะ คือมันเบาเพราะว่าจะเป็นของเดิม ขอเน้นคือง่ายๆ ภายในเดิม ข้างนอกแต่งอะไรประมาณนั้นนะนะครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะ คือผมมารีวิวให้คนดูดูว่า มันสุดจริงหรือเปล่า PCX คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับนะ ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอเค นะครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับนะ แล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตามให้ถึง หกร้อย ติดตามด้วยนะครับนะ สุด ใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ผมก็ขอ สิบไลค์ขึ้นไป เดี๋ยวผมไปรีวิวรถคันอื่นต่อ โอเคไหม
Okay.
ไป คนดู ช่างต้อม ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ แกยังไม่รู้นะ แกยังไม่รู้ว่าผมจะมาให้อะไรนะ แกยังไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ ผมไม่เตรียมเตรียมมาเลยนะครับนะ คือไม่มีใครมีอ่ะ ผมบอกเลย ไม่มีใครมีอ่ะนะ ผมก็ไม่ให้ใครด้วย สติกเกอร์ อ้าวโห มองเป็นช่างกล้องครับผม
ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณครับ กดไลค์ด้วยเพื่อนสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม
ไอ ไอไอว่าเธอน่ะ
สวย ข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอนะมัว